เพราะฉันคลอดลูกสาว แม่สามีจึงไล่ฉันออกจากบ้าน แต่เมื่อฉันรู้ความจริงว่าพ่อฉันยกคอนโดให้หลาน ทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่สามีทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด และความลับที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายปีกำลังถูกเปิดเผย สิ่งที่ฉันพบจะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริงทั้งหมด คลิกดูจนจบ เพราะทุกคำตอบรออยู่ในตอนนี้เสียงฝนตกกระหน่ำกลางดึก ฉันนั่งอยู่ริมระเบียงบ้านเก่า มือกำผ้าห่มแน่น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเอง ความมืดปกคลุมทั่วทุกมุม กลิ่นฝนผสมกับกลิ่นควันเทียนจากห้องข้างๆ ฉันยังจำได้ว่าคืนที่คลอดลูกสาว เป็นคืนที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป แม่สามีเข้ามาในห้องคลอด สายตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มให้ฉัน คำพูดนั้นยังติดหูฉันจนทุกวันนี้ บ้านนี้ไม่ใช่ที่ของเธอแล้ว ฉันถูกไล่ออกมาโดยไม่ทันตั้งตัว ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องและฝนที่ซัดลงมา ความเจ็บปวดไม่ใช่เพียงแผลในร่างกาย แต่เป็นแผลในใจที่ยากจะลบ วันหนึ่งฉันได้รับข่าวจากพ่อ พ่อยกคอนโดหรูให้หลานสาวของฉัน ความจริงนั้นทำให้โลกของฉันหยุดหมุน ฉันเห็นข้อความที่แม่สามีส่งมา ขอพบเธอ เราต้องคุยกัน ในวันที่นัดพบ ฉันก้าวเข้าสู่คอนโดอย่างลังเล ลิฟต์หยุดที่ชั้นสูงสุด เสียงหัวใจดังชัดกว่าทุกครั้ง ประตูเปิดออก และฉันเห็นแม่สามียืนรอ ริมฝีปากสั่นเครือ แต่สายตานั้นกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอก้าวเข้ามาใกล้ มือสั่นจับแขนฉัน เธอต้องรู้ความจริง เธอกระซิบเสียงแผ่ว และฉันก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้ลมหายใจฉันติดขัด มันคือเสียงที่ไม่ควรได้ยิน เสียงที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเราทั้งหมดเสียงนั้นเหมือนกระซิบจากอีกโลก เย็นจนลึกลงไปถึงกระดูก หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำไม่หยุด แม่สามียืนกอดอก ดวงตาไม่กล้าสบกับฉัน เหมือนกำลังหลบซ่อนความลับบางอย่าง เธอถอนหายใจยาว แล้วพูดเสียงเบา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องลูกสาวของเธอ ฉันรู้สึกเหมือนถูกแทงด้วยมีดเย็น ลมหายใจเริ่มขาดห่วง ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นภาพเบลอ เสียงฝนเสียงหัวใจและเสียงของแม่สามี กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน เธอเดินมาช้าๆ มือชี้ไปที่ห้องเล็กด้านในคอนโด เธอควรเข้าไปดูด้วยตาตัวเอง ฉันย่างก้าวอย่างระแวดระวัง แต่เท้ากลับหนักจนแทบขยับไม่ได้ ประตูเปิดออกพร้อมเสียงครืดคราด ด้านในห้องมีแสงสลัวจากโคมไฟ และสิ่งที่ฉันเห็นทำให้ลมหายใจค้างในอก บนเตียงมีคนหนึ่งนอนหลับอยู่ ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นผู้หญิง ที่หน้าตาเหมือนฉัน เหมือนจนแทบแยกไม่ออก มือของเธอกำผ้าห่มแน่น และมีเสียงร้องเบาๆคล้ายเด็กทารก หัวใจฉันสั่นรุนแรง คำถามผุดขึ้นในหัวนับพัน แต่แม่สามียืนเงียบเพียงยกมือขึ้น แล้วกระซิบว่า นี่คือเหตุผลที่ฉันต้องไล่เธอออกจากบ้าน ฉันก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ มือเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง ฝนด้านนอกยิ่งกระหน่ำหนักขึ้น จนเสียงฟ้าร้องกลบทุกสิ่ง และฉันรู้ ความจริงนี้จะเปลี่ยนชีวิตฉันตลอดไปเสียงฝนข้างนอกดังเหมือนกลองยักย้าย ลมพัดแรงจนประตูห้องสั่นสะเทือน แม่สามียืนกอดอกเงียบๆ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่กล้าให้ฉันเห็น ฉันมองไปยังผู้หญิงบนเตียง หัวใจเต้นรัวเหมือนกำลังจะหยุด ใบหน้าของเธอเหมือนฉันจนหลอน แต่เสื้อผ้าของเธอกลับเปื้อนเลือดจางๆ เสียงร้องของเด็กทารกยังดังแผ่วๆ ฉันก้าวเข้าใกล้ แต่เท้ากลับแข็งทื่อ เหมือนมีแรงมืดบางอย่างดึงไว้ไม่ให้เข้าไป แม่สามีถอนหายใจยาว แล้วพูดเสียงสั่น เธอต้องรู้ เธอไม่ใช่คนเดียวที่คลอดลูกที่นี่ คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกพังทลาย ความมืดในห้องเหมือนขยายขึ้นเรื่อยๆ จนทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นภาพฝันร้าย ฉันก้มลงมองผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง และเห็นแผลที่ต้นคอของเธอ เป็นรอยคล้ายรอยกัด ฉันหันไปมองแม่สามี ถามเสียงสั่น นี่มันหมายความว่าอะไร แม่สามีไม่ตอบทันที แต่เดินมาหยุดใกล้ฉัน มือเธอสั่นจนจับแขนฉันไม่อยู่ เธอต้องฟังให้จบก่อนที่จะสายเกินไป ในขณะที่เธอกำลังจะพูด เสียงฟ้าร้องดังกว่าเดิม ไฟในห้องดับลงทันที ความมืดเข้าปกคลุมทุกอย่าง และเสียงร้องของเด็กทารกดังขึ้นเป็นเสียงเดียวกับเสียงกระซิบเย็นจากอีกโลก ฉันรู้สึกว่ามีแรงบางอย่างกำลังดึงฉันเข้าไปในความมืดนั้น และก่อนที่ฉันจะทันตั้งตัว แม่สามีก็กระซิบว่า นี่คือความลับที่เธอต้องรู้ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงความมืดกลืนกินทุกอย่างรอบตัว เสียงหัวใจของฉันดังขึ้นชัดเจน เหมือนมันกำลังเต้นแข่งกับเสียงฝน แม่สามียืนอยู่ใกล้ หายใจหนักและสั่น เธอกระซิบอีกครั้งด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เธอต้องเข้าใจ เรื่องนี้เกี่ยวพันกับชีวิตเราทั้งหมด ฉันพยายามตั้งสติ แต่ภาพผู้หญิงบนเตียงยังติดตา ใบหน้าเธอเหมือนฉันแต่ดวงตา กลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเจ็บปวด แม่สามียื่นมือไปแตะไหล่ฉัน เธอไม่ใช่คนเดียวที่คลอดลูกที่นี่ แต่มีใครอีกคนที่ต้องรับชะตานี้ ฉันรู้สึกคล้ายถูกแทงด้วยมีดเย็นหลายเล่ม ลมหายใจสั้นลงจนแทบขาด แล้วแม่สามีก็พูดเสียงแผ่ว หลานของเธอไม่ใช่ลูกของเธอเพียงคนเดียว สายฝนกระหน่ำรุนแรง เหมือนโลกกำลังสั่นสะเทือน เสียงร้องของเด็กทารกกลายเป็นเสียงหัวเราะเย็นเยียบ ฉันรู้สึกว่ามีพลังบางอย่างกำลังดึงฉันเข้าไปในห้องนั้น และแม่สามีก็ยิ้มราวกับรู้ว่า ฉันจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้อีก ประตูห้องปิดลงเอง เสียงล็อกดังก้อง และโลกทั้งหมดกลายเป็นความมืด พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นใกล้หูฉัน นี่คือคำตอบของทุกอย่าง แต่เธอจะรับมันได้หรือไม่ ความมืดครอบงำจนฉันไม่เห็นอะไรอีกแล้ว และเสียงหัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะ ความมืดยังคงครอบงำ แต่ฉันกลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังขยับอยู่ใกล้ตัว เสียงหัวใจยังเต้นแรง และเสียงกระซิบยังดังแผ่วๆในหัว แม่สามียืนอยู่ข้างฉัน แสงจางจากโคมไฟเล็กๆในห้องส่องลงบนใบหน้าเธอ น้ำตาไหลเป็นทาง แต่ริมฝีปากกลับยิ้มบางๆอย่างลึกลับ ทุกอย่างเริ่มจากคืนหนึ่ง คืนที่ฉันพบเธอในสภาพเลือดเปื้อน และเธอไม่รู้ตัวว่าลูกที่เธอคลอด คือส่วนหนึ่งของชะตากรรมที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้า ฉันรู้สึกหูอื้อ โลกรอบตัวเริ่มหมุนช้าๆ ภาพความทรงจำแตกกระจาย เสียงฝนเสียงฟ้าร้องและเสียงเด็กทารก ผสมกันจนกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่อาจตื่น แม่สามีก้าวเข้ามาใกล้ มือของเธอกดลงบนหัวไหล่ฉันแน่น ลูกของเธอมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในตัวเธอ สิ่งที่คนในครอบครัวเราต้องปกปิด ทันใดนั้น แสงไฟในห้องดับสนิท เสียงกรีดร้องของเด็กทารกดังก้องขึ้น ตามด้วยเสียงหัวเราะเย็นเยียบที่แทรกเข้ามาในหัวฉัน เหมือนมีใครอยู่ในห้องนี้มากกว่าพวกเรา ฉันพยายามขยับตัว แต่รู้สึกเหมือนร่างถูกยึดไว้ด้วยแรงมือ แม่สามีพูดเสียงแผ่ว ถ้าเธออยากรู้ต้องตามฉันเข้าไปข้างใน เธอดึงมือฉันไปยังประตูอีกบานหนึ่ง ด้านหลังมีบันไดลงไปชั้นใต้ดิน และทันทีที่ฉันก้าวลงไป เสียงฝนเสียงหัวใจ และเสียงกรีดร้องรวมกันเป็นเสียงเดียว เหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายบันไดไม้เก่าส่งเสียงเอียดทุกครั้งที่ฉันก้าวลงไป กลิ่นความชื้นและโลหะเก่ากระจายเต็มโพรงจมูก อากาศหนาวเย็นจนผิวหนังสั่น และเสียงกรีดร้องจากด้านล่างยิ่งดังชัดขึ้น แม่สามียืนอยู่ข้างหลัง มือยังจับแขนฉันแน่น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวลและความหวาดกลัว แต่สายตากลับมั่นคงราวกับเตรียมพร้อมแล้ว เมื่อถึงชั้นใต้ดิน ประตูบานหนักเปิดออกด้วยเสียงดังสนั่น แสงสลัวจากโคมไฟเก่ากระพริบอย่างไม่แน่นอน ฉันเห็นห้องกว้างมืดสนิท และตรงกลางมีเตียงคลุมผ้าสีดำ บนเตียงนั้น คือผู้หญิงคนนั้นที่หน้าเหมือนฉันอย่างกับกระจก เธอนอนนิ่ง และรอบๆเตียงมีผ้าห่มและของเล่นเด็กวางเกลื่อน แต่ที่น่าสะพรึงที่สุด คือเสียงหัวเราะของเด็กทารกที่ดังขึ้นไม่หยุด แม้ว่าห้องนั้นจะไม่มีใครนอกจากเรา แม่สามีค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เธอต้องรู้นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธอค่อยๆดึงผ้าคลุมออก เผยให้เห็นรอยแผลเป็นวงแหวนรอบคอผู้หญิงคนนั้น เสียงหัวใจฉันหยุดเต้น เธอกระซิบว่า เธอและผู้หญิงคนนั้นคือหนึ่งเดียวกัน เป็นผลจากคำสาปที่ส่งต่อในครอบครัวเรา ฉันพยายามร้องถาม แต่เสียงของฉันกลับกลายเป็นเสียงกรีดร้องแผ่ว และทันใดนั้น แสงไฟดับมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหัวเราะเด็กทารกและเสียงกระซิบที่ดังชัดในหัวฉัน เธอไม่สามารถหนีความจริงนี้ได้ เพราะชะตากรรมได้เลือกเธอแล้ว ประตูห้องใต้ดินปิดลงทันที และความมืดครอบงำฉันจนหมดความมืดครอบงำหัวใจฉัน เสียงหัวเราะของเด็กทารกยังดังก้องอยู่ในหัว เหมือนมีใครอยู่รอบตัวฉัน แต่ฉันไม่สามารถมองเห็นใครได้เลย แม่สามีค่อยๆวางมือบนไหล่ฉัน เสียงเธอสั่นอย่างไม่มั่นคง นี่คือชะตากรรมของครอบครัวเรา ทุกคนที่คลอดในบ้านนี้ต้องแลกกับสิ่งหนึ่ง ฉันเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนมีพลังมืดค่อยๆดึงร่างฉันลงสู่พื้น และในขณะนั้น แสงไฟห้องใต้ดินก็กลับมาสว่างขึ้นชั่วพริบตา ฉันเห็นภาพความจริงปรากฏตรงหน้า ผู้หญิงคนนั้นที่หน้าเหมือนฉัน คือแม่ของฉันเอง เธอหายไปอย่างลึกลับตั้งแต่ฉันเกิด และถูกเก็บซ่อนในความมืดแห่งนี้ แม่สามียืนข้างเตียง น้ำตาไหลเป็นทาง นี่คือเหตุผลที่ฉันไล่เธอออกจากบ้าน เพื่อปกป้องเธอจากชะตากรรมเดียวกัน เสียงหัวเราะของเด็กทารกดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนจนเหมือนมาจากภายในหัวฉันเอง และทันใดนั้น ฉันก็รู้ว่าเด็กทารกคนนั้น คือส่วนหนึ่งของฉัน และชะตากรรมของฉันได้ถูกเขียนไว้ตั้งแต่แรกเกิด แม่สามีค่อยๆถอนหายใจ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่มีทางหลีกหนี เธอจะต้องเป็นผู้รับคำสาปนี้ และปกป้องมันตราบชั่วชีวิต ฉันมองไปยังผู้หญิงบนเตียง แล้วได้ยินเสียงกระซิบเย็นๆครั้งสุดท้าย เธอคือการเริ่มต้นใหม่ของความลับนี้ และทันใดนั้น ความมืดก็กลืนกินทุกอย่าง พร้อมกับเสียงหัวเราะเด็กทารกที่ดังก้องจนทะลุเข้ากระดูกหัวใจของฉันความมืดยังคงครอบงำฉัน แต่ครั้งนี้ฉันรู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างดึงฉันขึ้นมา ร่างกายเหมือนถูกดึงจากโลกแห่งความจริง เข้าสู่โลกที่ไม่ใช่โลกนี้ เสียงหัวเราะของเด็กทารกยังดังอยู่รอบตัว แต่กลับเปลี่ยนโทนเป็นเสียงคร่ำครวญดังก้องกังวานเหมือนจากใต้พื้นโลก แม่สามียื่นมือออกมา แต่ปลายนิ้วเธอกลับค่อยๆละลายหายไปในความมืด ก่อนที่เธอจะพูดเสียงแผ่ว ชะตากรรมไม่ใช่เพียงคำสาป มันคือวงจรที่ต้องสืบทอดจนกว่าจะถึงวันสิ้นสุด ทันใดนั้น ฉันเห็นภาพซ้อนทับในความมืด ภาพของผู้หญิงอีกหลายคน แต่ละคนมีรอยแผลที่คอเหมือนกัน และแต่ละคนมีเสียงหัวเราะของเด็กทารกดังขึ้นพร้อมกัน ฉันรู้สึกว่าพวกเธอไม่ได้ตาย พวกเธอถูกผูกไว้กับชะตากรรมนี้ และฉันเป็นผู้รับสืบทอดคนต่อไป เสียงหัวเราะค่อยๆเบาลง แต่เสียงกระซิบกลับดังชัด เธอจะเลือกรับหรือปฏิเสธ ก่อนที่ฉันจะได้ตอบ ประตูห้องใต้ดินก็เปิดออกเผยให้เห็นโลกที่เต็มไปด้วยแสงสีแดง และเงาของผู้หญิงอีกหลายคน ที่รอฉันอยู่ข้างใน ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ลมหายใจแข็งทื่อ และรู้ว่าการก้าวเข้าไปในนั้น หมายถึงการยอมรับชะตากรรมตลอดชีวิต เสียงหนึ่งกระซิบเบาๆข้างหูฉัน เลือกก่อนที่ความมืดจะเลือกเธอ ความมืดเริ่มกลืนฉันอีกครั้ง และฉันก้าวเข้าไปในโลกนั้นอย่างไม่ลังเล ความมืดค่อยๆโอบล้อมร่างฉันจนหมด แต่แล้วฉันกลับรู้สึกเหมือนลอยอยู่ ร่างกายไม่สามารถขยับได้ และเสียงกระซิบของเด็กทารกกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ฉันมองไปรอบตัว เห็นเงาร่างของผู้หญิงหลายคนกำลังยืนล้อมฉันอยู่ พวกเธอแต่ละคนมีใบหน้าที่ฉันคุ้นเคย แต่ทุกคนมีดวงตาที่ว่างเปล่า แม่สามีปรากฏขึ้นตรงหน้า น้ำตาไหลริน นี่คือความจริงทั้งหมด ชะตากรรมของครอบครัวเราเริ่มขึ้นเมื่อหลายชั่วอายุคนก่อน ผู้หญิงทุกคนในตระกูลนี้ถูกสาปให้คลอดลูกที่มีเสียงหัวเราะของเด็กทารกที่ไม่ใช่เด็กธรรมดา ฉันพยายามถามเสียงสั่น ทำไมถึงต้องเป็นเรา แม่สามีพิงตัวลงกับผนัง เพราะเลือดของเราผูกพันกับความมืด ทุกครั้งที่เกิดลูกในครอบครัวนี้ พลังของคำสาปจะถูกสืบทอดไป และจะไม่มีทางหลุดพ้น จนกว่าจะมีคนเลือกหยุดมัน ฉันรู้สึกถึงแรงบางอย่างเข้าแทรกในหัว ภาพความทรงจำของผู้หญิงทุกคนในครอบครัวปรากฏชัดเจน พวกเธอทั้งหมดถูกบังคับให้เลือก และไม่มีใครเคยเลือกที่จะหลุดพ้น แม่สามีเอ่ยเสียงแผ่ว วันนี้ถึงคราวของเธอแล้ว เลือกระหว่างรับชะตากรรมนี้ หรือท้าทายมัน ฝนด้านนอกตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงหัวเราะของเด็กทารกก้องกังวาน จนฉันแทบคลั่ง และภาพของผู้หญิงที่หน้าเหมือนฉันยิ้มอย่างชวนสยอง ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ระหว่างความมืดกับแสง รู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ จะกำหนดชะตากรรมของทั้งชีวิต และอาจของทั้งตระกูลนี้ตลอดไป เสียงกระซิบครั้งสุดท้ายก้องอยู่ข้างหูฉัน เลือกก่อนที่ชะตากรรมจะเลือกเธอ แล้วฉันก้าวเข้าสู่ความมืดอย่างไม่หันหลังกลับเมื่อฉันก้าวเข้าสู่ความมืด ร่างกายกลับรู้สึกเหมือนถูกละลายไปในอากาศ เสียงหัวเราะของเด็กทารกดังก้องอยู่รอบตัว แต่กลับไม่ใช่เสียงของใครคนเดียว มันเป็นเสียงรวมของผู้หญิงหลายคนและเสียงฉันเอง ฉันมองไปรอบตัว เห็นภาพฝันซ้อนทับกับความจริง ผู้หญิงทุกคนในครอบครัว คลอดลูกพร้อมกับเสียงหัวเราะเช่นนี้ และไม่มีใครเคยออกมาเล่าเรื่องนี้ได้ แม่สามีปรากฏตัวอีกครั้ง แต่ตอนนี้ใบหน้าของเธอไม่เหมือนเดิม มันเปลี่ยนเป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์และความลึกลับ เธอกระซิบเสียงแผ่ว นั่นคือเหตุผลที่เราต้องปกป้องคำสาปนี้ เพื่อเก็บความจริงไว้จากโลกภายนอก ทันใดนั้น ความมืดรอบตัวฉันแตกสลาย กลายเป็นทางเดินแคบยาวไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเดินต่อไป แม้ไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร เสียงกระซิบของแม่สามีดังตามมา ทุกครั้งที่มีการเลือกเกิดขึ้น คำสาปจะมีชีวิตต่อ และเลือดของครอบครัวนี้จะถูกผูกไว้กับมันตลอดไป ฉันหยุดเดิน หันกลับไปมองแม่สามี แต่เธอกลายเป็นเพียงภาพเงาเลือนลาง ก่อนจะหายไปในความมืดอย่างสมบูรณ์ ตรงหน้าฉันคือประตูใหญ่ ประตูที่มีแสงสีแดงส่องลอดออกมา และเสียงหัวเราะเด็กทารกดังก้องจากด้านใน มันไม่ใช่เสียงธรรมดา มันคือเสียงเรียกเรียกให้ฉันก้าวเข้าไป ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความอยากรู้ ฉันยื่นมือไปสัมผัสประตูบานนั้น และทันใดนั้น ประตูเปิดออกด้วยเสียงดังสนั่น ข้างในคือโลกใหม่ โลกของคำสาปโลกของความจริง และโลกที่ไม่มีวันสิ้นสุดเมื่อประตูเปิดออก แสงสีแดงกระจายทั่วห้อง อากาศรอบตัวฉันร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนถูกดึงเข้าไปในเตาเผาแห่งความมืด ข้างในไม่ใช่ห้องธรรมดา แต่เป็นห้องขนาดใหญ่ไม่มีฝาผนัง มีแต่ภาพของผู้หญิงหลายรุ่นในครอบครัวฉัน พวกเธอยืนเรียงรายเป็นวงกลม ดวงตาทุกคู่จ้องมาที่ฉันด้วยความว่างเปล่า เสียงหัวเราะของเด็กทารกดังก้องขึ้น จนเหมือนทะลุเข้าไปในหัวฉัน และฉันได้ยินเสียงกระซิบชัดเจน เลือดของเธอคือกุญแจของเรา แม่สามีปรากฏขึ้นข้างฉันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้พูด เพียงชี้ไปที่วงกลมของผู้หญิง แล้วดวงตาเธอก็เต็มไปด้วยน้ำตา ฉันก้าวเข้าไปในวงกลม และทันใดนั้น ทุกอย่างรอบตัวก็หยุดเคลื่อนไหว เสียงฝนเสียงหัวใจเสียงกระซิบ ทุกอย่างหายไปในความเงียบสนิท แสงสีแดงสว่างขึ้นตรงกลางวงกลม เผยให้เห็นเด็กทารกที่หน้าเหมือนฉัน นอนอยู่บนผ้าสีดำ และมีรอยแผลเป็นรูปวงแหวนรอบคอ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เธอคือผู้เลือกระหว่างการจบคำสาปหรือสืบทอดมันต่อไป หัวใจฉันเต้นแรง เลือดในกายเดือดพล่าน และความรู้สึกหนึ่งก็ผุดขึ้นในใจ ว่าไม่มีทางหวนกลับได้อีกแล้ว ฉันยื่นมือไปสัมภาษณ์เด็กทารกนั้น และในวินาทีนั้น ความมืดพุ่งเข้าปกคลุมฉันทั้งหมด พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ก้องกังวานไม่รู้จบ ประตูโลกนั้นปิดลงทันที ทิ้งฉันไว้ในความมืดนิรันดร์ความมืดครอบงำจนฉันไม่เห็นอะไรนอกจากเสียงหัวเราะของเด็กทารก มันไม่ใช่เสียงที่อบอุ่นแต่เป็นเสียงเย็นเยียบและกดดัน เหมือนเรียกให้ฉันยอมรับสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ในความมืดนั้น ฉันรู้สึกถึงมือใดมือหนึ่งจับแขนฉันแน่น เป็นมือของแม่สามี แต่ใบหน้าเธอกลับเลือนราง และดวงตาของเธอกลายเป็นหลุมดำไม่มีแสงสว่าง เธอกระซิบเสียงเบา เลือดของเธอคือการสืบทอด เลือดของเธอคือคำตอบ ฉันพยายามขยับหนีแต่ร่างกลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้ และในวินาทีนั้น เด็กทารกที่อยู่กลางวงกลมเริ่มส่งเสียงหัวเราะดังขึ้น จนเสียงนั้นเหมือนสะท้อนออกไปไกลเป็นพันเสียง แสงสีแดงจากกลางวงกลมสว่างวาบและฉันเห็นภาพทั้งหมด ภาพของผู้หญิงในตระกูลฉัน ที่เคยหายไป ทุกคนถูกผูกไว้กับคำสาปนี้ และทุกคนต้องเลือกในวันที่มืดมิดเช่นนี้ แม่สามีส่งมือมาอีกครั้ง เลือกหรือจะยอมให้คำสาปครอบงำตระกูลเราไปตลอดกาล ฉันกวาดตามองเด็กทารกนั้นอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และในความเงียบสนิท ฉันพูดออกมาเสียงแผ่ว ฉันเลือกจะจบมัน ทันใดนั้น เสียงหัวเราะของเด็กทารกหยุดลงทันที ความมืดแตกสลาย แสงสีแดงหายไป และฉันพบว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องเดิมของบ้านสามี ไม่มีใครอยู่รอบตัว นอกจากเสียงฝนที่ตกเบาๆข้างนอก แต่ฉันรู้ว่าคำสาปไม่ได้จบเพียงแค่นี้ มันเพียงถูกพักไว้ และวันหนึ่ง มันจะกลับมาอีกครั้ง เสียงกระซิบสุดท้ายก้องอยู่ในหัวฉัน ชะตากรรมไม่มีวันสิ้นสุดหลังจากวันนั้น ฉันกลับบ้านของตัวเอง แต่ความเงียบกลับหนักหน่วงกว่าฝนกลางคืนที่ผ่านมา เหมือนโลกทั้งโลกหยุดหายใจ และฉันยังได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กทารกอยู่ในหัว คืนหนึ่งขณะที่ฉันหลับ ฝันประหลาดก็เข้ามาเยือน ฉันเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หน้าเหมือนฉันทุกประการ เธอกำลังคลอดลูกท่ามกลางความมืด และมีเสียงกระซิบดังขึ้นซ้ำๆ เลือดของเธอคือกุญแจ เลือดของเธอคือชะตากรรม ฉันสะดุ้งตื่น พบว่าฝ่ามือเปียกชื้นด้วยเหงื่อ และเสียงหัวเราะนั้นยังไม่หยุด หลังจากวันนั้น ฉันกลับบ้านของตัวเอง แต่ความเงียบกลับหนักหน่วงกว่าฝนกลางคืนที่ผ่านมา เหมือนโลกทั้งโลกหยุดหายใจ และฉันยังได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กทารกอยู่ในหัว คืนหนึ่ง ขณะที่ฉันหลับ ฝันประหลาดก็เข้ามาเยือน ฉันเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หน้าเหมือนฉันทุกประการ เธอกำลังคลอดลูกท่ามกลางความมืด และมีเสียงกระซิบดังขึ้นซ้ำๆ เลือดของเธอคือกุญแจ เลือดของเธอคือชะตากรรม ฉันสะดุ้งตื่น พบว่าฝ่ามือเปียกชื้นด้วยเหงื่อ และเสียงหัวเราะนั้นยังไม่หยุดดังอยู่ข้างหู วันต่อมา ฉันได้รับจดหมายไม่มีชื่อผู้ส่ง ในจดหมายนั้นมีเพียงประโยคเดียวเขียนด้วยหมึกสีดำเข้ม ชะตากรรมยังไม่จบ และมันเลือกเธออีกครั้ง หัวใจฉันเต้นแรง ฉันรู้แล้วว่าคำสาปนั้นไม่ได้จบลงในห้องใต้ดินของแม่สามี มันกำลังตามฉันมา และรอวันที่จะกลับมาครอบงำอีกครั้ง ฉันก้าวออกจากบ้าน รู้ตัวว่าเส้นทางข้างหน้า ไม่ใช่ทางนี้ แต่เป็นการเดินเข้าสู่ความมืดที่กำลังรอฉันอยู่ เสียงหัวเราะของเด็กทารกดังขึ้นอีกครั้ง ดังชัดยิ่งกว่าครั้งไหนๆ และฉันรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ บทที่ไม่มีวันจบของคำสาปคืนหนึ่ง หลังจากที่ฉันได้รับจดหมาย ฝนตกหนักเหมือนครั้งนั้นในวันแรก ฉันนั่งอยู่คนเดียวในห้อง ฟังเสียงฝนกระทบกระจกอย่างเงียบงัน แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้น เสียงหัวเราะของเด็กทารกดังขึ้นเบาๆ จากมุมห้องที่ไม่มีใครอยู่ มันดังก้องชัดเจน และเย็นจนผิวสั่น ฉันลุกขึ้น ก้าวไปยังมุมห้อง และพบประตูไม้เก่าบานหนึ่ง ที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน มีรอยขีดเป็นวงแหวนคล้ายรอยแผลเป็นที่คอ เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ดังใกล้จนเหมือนอยู่ข้างหูฉัน ฉันได้ยินเสียงกระซิบว่า เธอคือผู้ถูกเลือกอีกครั้ง มือของฉันสั่นอย่างไม่อาจควบคุมได้ แต่ขากลับก้าวไปหา ประตูนั้นค่อยๆเปิดออกเอง เผยให้เห็นทางลงสู่ความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฉันมองลงไป และเห็นภาพผู้หญิงหลายรุ่นในครอบครัวฉันกำลังเดินอยู่ในความมืดนั้น แต่ดวงตาของพวกเธอว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เลือดของเธอ คือกุญแจที่จะหยุดหรือสืบทอดคำสาป ฉันก้าวลงไปในความมืด รู้ว่านี่คือการเลือกครั้งสุดท้ายของฉัน ระหว่างการยอมรับชะตากรรม หรือการท้าทายคำสาปจนถึงที่สุด และเมื่อฉันก้าวลงไปถึงชั้นล่างสุด ประตูนั้นก็ปิดลงอย่างแรง ทิ้งฉันไว้กับเสียงหัวเราะของเด็กทารก และคำกระซิบที่ดังอยู่ในหัวฉันตลอดไปหลังจากฉันก้าวลงไปในความมืดนั้น เหมือนเวลาหยุดหมุน เสียงหัวเราะของเด็กทารกค่อยๆเบาลง และหายไปในที่สุด ทิ้งไว้แต่ความเงียบที่หนักอึ้งและเยือกเย็น ในที่สุด ฉันก็พบห้องหนึ่ง มีแสงอ่อนส่องมาจากเพดาน และตรงกลางห้องนั้นมีโต๊ะไม้เก่า บนโต๊ะมีสมุดเล่มหนึ่ง เขียนด้วยลายมือหมึกดำเข้ม ชื่อว่า บันทึกแห่งชะตากรรม ฉันเปิดสมุดนั้น อ่านด้วยใจสั่น ทุกหน้ากระดาษเล่าเรื่องของผู้หญิงในครอบครัว ทุกคนเคยถูกเลือก และทุกคนต้องเผชิญคำสาปนี้ จนมาถึงฉันผู้หญิงคนสุดท้าย แต่ในหน้าสุดท้ายมีบันทึกหนึ่งเขียนไว้ด้วยหมึกสีแดง เลือดไม่ใช่คำตอบ แต่หัวใจคือกุญแจที่จะสิ้นสุดคำสาป ฉันเงยหน้าขึ้น และได้ยินเสียงกระซิบเบาๆอีกครั้ง เลือกหัวใจ หรือปล่อยให้ชะตากรรมเดินต่อไป ในใจฉันเกิดความสงบ แม้จะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฉันวางมือบนสมุดเล่มนั้น และพูดเสียงเบาแต่มั่นคง ฉันเลือกหัวใจ ทันใดนั้น แสงสีแดงทั่วห้องค่อยๆจางหาย ความมืดสลายไป และฉันพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางสวนสวย ท่ามกลางแสงอรุณของวันใหม่ เสียงหัวเราะของเด็กทารกหายไปแล้ว เหลือแต่เสียงนกร้องและลมพัดผ่านต้นไม้ เหมือนโลกกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ฉันยิ้ม รู้ว่าคำสาปนั้นสิ้นสุดแล้ว และชะตากรรมได้ถูกเขียนใหม่ด้วยหัวใจของฉัน นี่คือจุดสิ้นสุดของตำนานคำสาป แต่เป็นการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเป็นเช่นไร